สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลนิตยสารกันครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางข้อมูลบนนกตาทิพย์ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายหลุดนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลขหนึ่ง หวยออกเก้าเจ็ดแปด สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้า สองตัวก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าห้า แล้วก็ห้าเก้านะครับ ข้อมูลบนนกตาทิพย์ ต่อมาจะเป็นแนวทางพญาคันคากงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้า หวยออกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นคำนวณได้ศูนย์ สองตัวมีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางยามสามตา งวดที่ผ่านมาตัวเด่นตรงนี้มีเลขเก้านะครับไปเข้าหลักร้อย สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัวเลขในกรอบสามเหลี่ยมมีศูนย์มีห้าแล้วก็มีแปดนะครับ เด่นสุดก็เห็นจะเป็นแปดกับห้า ต่อมาก็แนวทางม้าวิ่งนะครับงวดที่ผ่านมาเด่นบนของอาจารย์คำนวณได้แปด แปดก็เข้า หลักหน่วยบนนะครับส่วนชุดสองตัวสามตัวของอาจารย์หลุดไป ข้อมูลด้านล่างก็หลุดนะครับ แนวทางงวดใหม่เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้สอง สองตัวมีสองสี่สองเจ็ดหกสองเจ็ด เด่นล่างคำนวณได้แปดนะครับสองตัวมีแปดสามกับแปดหก ต่อมาก็ถังทองถังเงิน งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เจ็ด เจ็ดก็เข้านะครับ ทั้งด้านบนด้านล่าง สองตัวของอาจารย์นี่มีเจ็ดแปดนะครับ เข้า สองตัวด้านบนตรงๆ สามตัวของอาจารย์นี่ผิดไปตัวเดียวนะครับ คำนวณได้เก้าเจ็ดหกนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้สี่ สองตัวมีสี่หก สี่เจ็ด สามตัวได้ศูนย์สี่เจ็ด ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขเจ้าพ่อนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หกนะครับ สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นคำนวณได้แปด สองตัวของอาจารย์มีแปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แล้วก็แปดเก้า ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขดาวพระศุกร์งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นคำนวณได้ห้ากับสอง สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นคำนวณได้สี่กับหนึ่งนะครับ สี่กับหนึ่ง แนวทางเลขดาวพระศุกร์ มาต่อกันที่แนวทางโคตรแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์ เข้านะครับ เลขเจ็ดเป็นตัวสำรอง สองตัวของอาจารย์มีเจ็ดเก้าเข้าเป็นคู่สลับ แล้วก็ตัวเลขสามตัวตรงนี้มีเลขเก้าไปเข้าหลักร้อย งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ เด่นมากของอาจารย์ได้สอง เด่นรองได้สาม สำรองได้แปดนะครับ ตัวเลขสามตัวตรงนี้ได้แปดสองเจ็ด ต่อมาก็อาจารย์วิหกแจกโชค งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นคำนวณได้หนึ่งกับหกนะครับ สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นคำนวณได้ห้ากับหนึ่งทุกท่าน ห้ากับหนึ่ง แนวทางของอาจารย์วิหกแจกโชค มาต่อกันที่แนวทางสิงโตแดง งวดที่ผ่านมา เด่นบนของอาจารย์มีเลขเจ็ด สองตัวสามตัวหลุด เด่นล่างของอาจารย์ก็มีเลขเจ็ดนะครับที่เข้า แต่ว่าสองตัวของอาจารย์ไม่มีเจ็ดเจ็ด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง ตัวเด่นบนของอาจารย์ได้สอง สี่ ห้า หก แปดนะครับ สามตัวสองตัวตามที่เห็น เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้สอง สาม ห้า สองตัวมีห้าหนึ่งกับห้าสี่ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางฟ้าบันดาลทรัพย์ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขแปดที่ ไปด้านบนนะครับ แต่ว่าชุดสองตัวของอาจารย์ไม่มีเจ็ดแปดแปดเจ็ดทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้สี่กับหนึ่งนะครับคำนวณได้สี่กับหนึ่ง สองตัวก็มีสี่หก สี่เจ็ด เก้าสี่ สามสี่ หนึ่งสอง หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่ง แนวทางฟ้าบันดาลทรัพย์ ต่อมาก็อู๊ดเชียงใหม่ งวดที่ผ่านมาเด่นบนของอาจารย์มีเลขเจ็ดที่เข้า สองตัวของอาจารย์ไม่มีเจ็ดแปดนะครับ ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์หลุดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ เด่นบนของอาจารย์ได้สอง สาม แปด เก้า เด่นด้านล่างได้สอง สี่ ห้า เจ็ด ถัดมาก็โหราพารวย งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้หนึ่งกับศูนย์ สำหรับงวดใหม่นะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับเก้านะครับ เป็นตัวเด่น ต่อมาก็แนวทางบัวทองนะครับ สองตัวมีแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด สามตัวได้สอง แปดห้า ใบนี้แนวทางเร็วๆทันใจนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา หลักสิบล่างของอาจารย์ได้สอง สาม แปด ศูนย์ ตัวเด่นได้สองกับสาม เด่นสุดก็จะเป็นเลขสอง สองตัวมีสอง หนึ่งกับสอง หก ต่อมาก็หงฟ้าหนึ่งกับสอง งวดที่ผ่านมาหงฟ้าหนึ่ง ตัวเด่นคำนวณได้ห้าหลุดนะครับ ส่วนหงฟ้าสองตัวเด่นคำนวณได้แปดไปด้านบน สองตัวของอาจารย์ไม่มีเจ็ดแปดแปดเจ็ด สำหรับงวดใหม่หงฟ้าหนึ่งตัวเด่นคำนวณได้สาม สองตัวมีสามสอง สามเก้า หงฟ้าสองตัวเด่นคำนวณได้ห้า สองตัวมีห้าเจ็ดกับห้าสี่ ต่อมาก็ยามสามตา ยามสามตารูปแบบนี้งวดก่อนมีเลขเจ็ดนะครับที่เข้าทุกท่าน แต่ว่าสองตัวของอาจารย์ไม่มีเจ็ดเจ็ดไม่มีเจ็ดแปดนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สองนะครับ ตัวรองได้ห้า สองตัวก็ตามนี้ทุกท่าน ถัดมาก็แต๋วจ๋าพารวยงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับใบฝั่งทางซ้าย งวดใหม่ตัวเด่นคำนวณได้ศูนย์ สี่ เก้านะครับศูนย์ สี่ เก้า ต่อมาก็เลขธูปปู่นะครับงวดที่ผ่านมาคำนวณได้ศูนย์ ห้า หกนะครับ สำหรับงวดใหม่ได้แปดศูนย์เจ็ดถูกทัน วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับสิบหกตุลาคม แนวทางเลขธูปปู่ ต่อมาก็ตำราเรียงเบอร์งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับใบฝั่งทางซ้าย สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวานะครับแนวทางของอาจารย์ซันดาว มาต่อกันที่แนวทางผังเลขเด็ดผังเลขเด็ดงวดที่ผ่านมาตัวเด่นมีเลขเก้าไปเข้าหลักร้อยนะครับ สองตัวของอาจารย์ก็มีเก้าเจ็ดกับเก้าแปดทุกท่านที่เข้าคู่สลับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับตัวเด่นได้หนึ่งสามแปดหก สองตัวก็อยู่ด้านรอบนะครับแนวทางผังเลขเด็ด ต่อมาก็แนวทางเด่นหลักร้อยกับเอาให้รวย เด่นหลักร้อยเข้าอยู่นะครับมีเลขเก้า ส่วนแนวทางเอาให้รวยนี่หลุดนะครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลขหก สำหรับงวดใหม่เด่นหลักร้อยคำนวณได้ศูนย์ แปด สี่ เด่นเอาให้รวยคำนวณได้แปดนะครับเป็นตัวเด่นสองตัวมีแปดศูนย์ แปดสอง แปดสามแล้วก็แปดเก้า ต่อมาก็ขุนศึกพารวยงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ คำนวณได้หกกับศูนย์นะครับศูนย์กับหกเป็นตัวเด่น สองตัวก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หก สอง หก ห้า ถัดมาก็แนวทางอาจารย์นัดงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับใบฝั่งทางซ้าย สำหรับงวดใหม่คำนวณได้หกกับเก้าเป็นตัวเด่น สองตัวก็ตามนั้นเลยถูกทัน ถัดมาก็แนวทางเซียนพันแท้งวดที่ผ่านมา ตัวเด่นมีเลขเก้านะครับที่ไปหลักร้อย สองตัวก็มีเก้าแปดนะครับเข้าเป็นคู่สลับ งวดใหม่อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์กับสาม สองตัวมีศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม ห้าแล้วก็สาม เจ็ด ต่อมาครับศิษย์หลวงปู่บุญสีชมพูนะครับงวดที่ผ่านมา ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สองกับเก้านะครับเด่นสุดก็ยังจะเป็นเลขเก้าไปเข้าหลักร้อยนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสาม เด่นสุดของอาจารย์ก็คือเลขหนึ่ง สองตัวมีหนึ่งสองหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้า ต่อมาก็สีฟ้านะครับสีฟ้างวดก่อนตัวเด่นคำนวณได้เจ็ดกับแปดนะครับ มาทั้งสอง เด่นสุดของอาจารย์ก็คือเลขเจ็ด เข้าทั้งด้านบนด้านล่างนะครับแต่ว่าชุดสองตัวของอาจารย์ ไม่มีเจ็ดเจ็ดไม่มีเจ็ดแปดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้ายมือ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สี่กับเก้านะครับเด่นสุดของอาจารย์ก็คือเลขสี่ สองตัวมีสี่สาม สี่หกแล้วก็สี่แปด มาต่อกันที่แนวทางพลังเต่าหับงวดที่ผ่านมา ตัวเด่นของอาจารย์มีเลขเจ็ดที่เข้านะครับสองตัวมีแปดเจ็ด งวดใหม่คำนวณได้หนึ่งกับห้านะครับคำนวณได้หนึ่งกับห้า สองตัวก็มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าสาม หกห้าสี่ห้า มาต่อกันที่แนวทางลาภผลพูนทวี งวดที่ผ่านมาตัวเด่นมีเลขเก้าไปหลักร้อยนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สอง ห้า แปดนะครับ สองตัวมีสองศูนย์ สองสี่ สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสี่ แล้วก็แปดเก้า ต่อมาก็เลขเทวดานะครับงวดที่ผ่านมาใบตรงกลางตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สี่หลุดไปนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หก สองตัวมีหก สอง หก สาม หก เจ็ด แล้วก็หก แปด มาต่อกันที่แนวทางเลขมือทอง งวดที่ผ่านมาตัวเด่นคำนวณได้เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดก็เข้าทั้งด้านบนด้านล่างชุดสองตัวของอาจารย์นี่มีแปดเจ็ดไปด้านบนเข้าตัวกลับ งวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้านะครับคำนวณได้ห้า สองตัวของอาจารย์มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า ถัดมาก็คนมีโชคงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับใบฝั่งทางซ้าย งวดใหม่คำนวณได้แปดกับศูนย์เป็นตัวเด่นนะครับ สองตัวของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยถูกทัน ต่อมาก็แนวทางแม่นล่างงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับใบฝั่งทางซ้าย งวดใหม่ คำนวณได้ห้าเป็นตัวเด่นนะครับสองตัวมีศูนย์ ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า ต่อมาก็ข้อมูลบนนะครับแม่นบนงวดก่อนหลุดนะครับคำนวณได้สี่ งวดใหม่คำนวณได้ห้านะครับสองตัวมีศูนย์ ห้า สาม ห้า หก ห้า สามตัวได้หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สาม ห้าแล้วก็เก้า หก ห้า มาต่อกันที่แนวทางสลากรวยนะครับงวดที่ผ่านมา ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปดกับเก้ามาทั้งสอง ส่วนชุดสองตัวของอาจารย์ไม่มีแปด เจ็ด เจ็ด แปดนะครับมีเก้า เจ็ด เข้าเป็นคู่สลับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งกับสามนะครับสองตัวมีหนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ห้าแล้วก็สาม หก ถัดมาก็รวยและนะครับงวดที่ผ่านมา ตัวเด่นมีเลขเก้านะครับไปเข้าหลักร้อย งวดใหม่ได้สองกับแปดนะครับ สองตัวก็มีสอง สอง สอง สาม สอง เจ็ด สอง ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด เจ็ดแล้วก็แปด ศูนย์ วันนี้จะเป็นแนวทางล็อกพารวยนะครับล็อกพารวยใส่เลขศูนย์ สาม แปด เก้าเข้าไป ต่อมาก็ แนวทางเลขแปดทิศพิชิตความจนนะครับงวดที่ผ่านมาตัวเด่นคำนวณได้สี่กับแปดก็มีเลขแปดไปด้านบนนะครับเข้าหลักหน่วย แต่ว่าสองตัวของอาจารย์ไม่มีแปด เจ็ด เจ็ด แปดนะครับ มีแปด เก้าเข้าเป็นคู่สลับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณตัวเด่นของอาจารย์ได้เจ็ดกับห้านะครับ สองตัวก็มีเจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า หก ห้า แปดแล้วก็ห้า เจ็ด มาต่อกันที่แนวทางปักหลักสิบล่าง ที่มาพร้อมกับเลขชุดนะครับงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์ก็มีเลขเจ็ดนะครับที่เข้าหลักสิบ เข้าหลักสิบเข้าหลักหน่วยเลยนะครับสองตัวของอาจารย์ก็มีเจ็ดเจ็ดนะครับ สำหรับงวดใหม่ ปักหลักสิบล่างสูตรนี้คำนวณได้สองห้าแปดนะครับ ต่อมาก็สูตรล็อกประจำวันนะครับเป็นข้อมูลด้านล่างงวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน ไม่มีเจ็ดเจ็ดนะครับมีเจ็ดหกกับเจ็ดแปด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลบนข้อมูลบนงวดก่อนก็หลุดนะครับไม่มีเจ็ดแปดทุกท่าน มีเจ็ดเก้านะครับ สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวา ถัดมาก็จะเป็นทางคำชะโนดนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายหลุดนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์กับแปด สองตัวมีศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สองแล้วก็แปด เก้า มาต่อกันที่แนวทางแจ็คพอตนะครับท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ แปด หก เจ็ด สี่ เด่นสุดของอาจารย์ก็เห็นจะเป็นแปดกับหก ใบนี้ปักหลักสิบล่าง สูตรนี้งวดก่อนก็เข้านะครับมีเลขเจ็ด สำหรับงวดใหม่ได้สอง สาม แปดนะครับ มาต่อกันที่คัมภีร์เรียงเบอร์ฉบับพิเศษ งวดที่ผ่านมามีเลขแปดทุกท่านไปด้านบนเข้าหลักหน่วย งวดใหม่ได้สอง สาม ห้า เจ็ดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเลขเด่น จากอาจารย์สุนิสางวดที่ผ่านมาคำนวณได้แปดกับห้านะครับ แปดไปด้านบน งวดก่อนหน้านั้นคำนวณได้เจ็ดกับสี่ สี่ไปด้านบนเข้าหลักสิบ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้ายมือ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สองกับศูนย์ ถัดมาก็แจ๋วจริงสองตัวมาตัวงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ศูนย์กับแปดถูกทัน แนวทางแจ๋วจริงสองตัวมาตัวสิบหกตุลาคม มาต่อกันที่แนวทางยามเช้างวดที่ผ่านมาหลุดนะครับคำนวณได้เลขสี่ งวดใหม่คำนวณได้เลขแปดนะครับ สองตัวมีแปดศูนย์แล้วก็แปดเก้า ต่อมาก็เลขฝ่ามืองวดที่ผ่านมาหลุดนะครับคำนวณได้สี่กับหนึ่งงวดใหม่ได้หกกับสาม มาต่อกันที่แนวทางเลขเด่นห้าดาวนะครับงวดที่ผ่านมาคำนวณได้สองแปดเก้า ก็มีแปดกับเก้าที่เข้านะครับ งวดใหม่ได้หนึ่งสามเจ็ด ต่อมาก็เป๋าตุงนะครับเป๋าตุงงวดที่ผ่านมาตัวเด่นมีเจ็ดกับแปดนะครับ แต่ว่าสองตัวของอาจารย์ไม่มีเจ็ดเจ็ดไม่มีเจ็ดแปดแล้วก็ไม่มีแปดเจ็ดถูกทัน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สี่ศูนย์หนึ่งห้าถูกทันสี่ศูนย์หนึ่งห้า มาต่อกันที่แนวทางคู่มือเสี่ยงโชคหรือว่าปกเขียว งวดที่ผ่านมามีเลขเจ็ดนะครับที่เข้า สำหรับงวดใหม่สิบหกตุลาใบฝั่งทางขวามือ ตัวเลขในตารางด้านบนของอาจารย์ได้สองแปดสามข้างล่างสี่ห้าศูนย์นะครับ สองแปดสามกับสี่ห้าศูนย์ ต่อมาก็ เปลี่ยนมาตามนัดงวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลขสองหลุดนะครับ งวดใหม่สิบหกตุลาคำนวณได้เลขศูนย์ มาต่อกันที่แนวทางเลขเด่นสามตัวรูปผู้ชายนั่งหันหลังชูเลข งวดที่ผ่านมามีเลขเจ็ดนะครับ งวดใหม่ได้สองสามห้าทุกท่านสองสามห้า ต่อมาก็พิสูจน์หลักสิบบนสูตรนี้งวดก่อนก็เข้านะครับมีเลขเจ็ด เข้าติดต่อกันมาสามงวดแล้วนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสุด สูตรคำนวณได้สองสามห้าแปดเก้า ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือสองกับสาม ต่อมาก็แนวทางจากเขากรวดปักหลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ มีเลขแปดทุกท่าน สำหรับงวดใหม่สูตรคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือศูนย์ สี่ เจ็ด ถัดมาก็คมเพชรปักหลักสิบบนนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็เข้าทุกท่านมีเลขเจ็ดนะครับ งวดใหม่คำนวณได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปดเด่นสุดก็เห็นจะเป็นสาม สี่ แปดทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่น สองตัวของอาจารย์จินดานะครับเด่นบนงวดที่ผ่านมาคำนวณได้สองกับสาม งวดใหม่อยู่ด้านล่างคำนวณได้ห้ากับแปดนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์นิวัฒน์แว่นนะครับแนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัว งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เจ็ดกับสาม ก็มีเลขเจ็ดนะครับเข้าหลักสิบ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับคำนวณได้ศูนย์กับห้า มาต่อกันที่แนวทางคูณเห็นนะครับงวดใหม่จะอยู่ด้านล่างทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ